จ๋าชาชาก็อร่อยนะคะ
ครับ
ขวดละสามสิบบาทค่ะ พร้อมน้ำแข็ง
ครับ เอาสักขวดหนึ่งแล้วกัน
เอาหนูชาขวดหนึ่งลูก น้ำแข็ง
ได้จ้า
อร่อยอร่อย อ่าน้องน้องไม้ส่งหน่อยลูก น้องไม้โฟโฟนี่แล้วอะไรลูก
บะหมี่น้ำใส
อ่าบะหมี่น้ำใส
ก็มีน้ำใสแล้วก็
อืม
เล็กต้มยำไหม
อ่ะเล็กต้มยำ
<laughs> หลานจำได้ยายจำไม่ได้ <laughs> บอกน้องน้องสั่งยายทีละชามนะ ยายก็ขำไม่ตาย ขายไปก็ขำไปจำไม่ได้หลานก็บอกโอ้ยเดี๋ยวจำเองยายเอ้ย บะหมี่ต้มยำเหรอคะ
ครับ
เอ้ยบะหมี่น้ำใส
อ๋อน่า
ก็บะหมี่น้ำใส
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมน้องเขาก็ไม่รู้เขาครับด้วยเอาเอาสิ บะหมี่น้ำใส
เบย่า
เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะไปย่า อะไรอ่ะ อืมทำไมอ่ะเขาจะกินเหรอ บะหมี่น้ำใสเอาไม้ไม้ส่งแล้วลูก
แล้วก็เล็กต้มยำ
อ้าวบะหมี่น้ำใส เล็กต้มยำ อ๋อเมื่อกี้โปรนี่ น้องไม้ส่งลูก
บะหมี่ น้ำใส ก็ทำน่ากินนะ ก็จะมี อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นลูกชิ้นอะไร แล้วก็จะมี หือกล้วย มีหมูชิ้นก็จะเป็นสไตล์แบบก๋วยเตี๋ยวโบราณเนาะ นี่ก็เป็น ลูกชิ้นน่าจะเป็นลูกชิ้นปลาเนาะ โอ้น่ากินเส้นเส้นแบบเนี้ย เนี่ยอร่อยแน่นอน อืม น้ำซุปดีมีรสชาติ โอ้โห อืมผ่านเลย อืม โอ้เย็นตาโฟเขาเครื่องแน่นนะ เครื่องแน่นๆเลยครับ อืมมีเต้าหู้อืมรสชาติดีอืม เหมือนกันครับมีลูกชิ้นด้วย โอ้ลูกชิ้น โอ้รสชาติดี อืม แทบไม่ต้องปรุงอะไรเลย นี่ ผมสั่งชามนี้ เส้นเล็กต้มยำ เขา ให้ปริมาณเยอะนะ นี่คือ ธรรมดานะครับ อืม รสจัด จี๊ดจ๊าด อยู่นะ น่ากิน
โอ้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 
ยายต้องเรียกเขาว่าฟุ้งฟิ้ง
ใครอ่ะ
อืม
เรียกใครอ่ะ อ๋อ เรียกอะไรนะ
ของฟุ้งฟิ้ง
เหรอ เขารู้ยายรู้นั่นเขาเรียกเขาเนี่ย
เดาว่าลูกชิ้นนี้คือลูกชิ้นอะไร น่าจะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะ อ๋อใช่ ชิ้นกุ้ง เยี่ยม